ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอาชุดโมวาล์วมาให้ดูนะครับ ก็ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะเขาซื้อไปแล้วมันเติมลมแล้วมันไม่เข้านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ไม่เฉพาะเพื่อนนะครับ ส่วนมากมือใหม่นะที่เขา เล่นหน้าแกนเดิมนะครับ แล้วมาอัดชุดโม ส่วนมากมันจะเติมลมกันไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะอะไรเพราะตัวนี้ หน้านี้มันเป็นซูเปอร์ลีนแข็งนะครับ <coughs> ถ้าเป็นของเดิมมันเป็นยางนะ เติมแป๊บเดียวมันก็ปิด แต่ตัวนี้มันเป็นชุดโมนะครับ มันเป็นซูเปอร์ลีนแล้วก็หน้ามันก็เล็กกว่าเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้ลมปิดยากนะครับ วันนี้ก็ตัวนี้เป็นชุดโมรุ่นใหม่นะครับ ก็มีคนถามมาว่าทำไมไม่ทำเหมือนรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าอ่ะ หน้าวาล์วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวซูเปอร์ลีนมันจะโค้งเข้าไปหานะครับ มันก็คือมันจะโค้งรับกันแหละ พอเราอัดลม พอมันอัดไป 2,000 มันไม่มีปัญหานะครับ แล้วมันมีอัดไปถึง 3,000 นะครับ ปรากฏว่าหน้าซูเปอร์ลีนเนี้ยตัวเนี้ย มันยุบเข้าไปในรูวาล์วนะครับ มันก็เลยทำให้แตกยากนะ ตัวนี้ก็เลยทำมาใหม่นะครับ เป็นหน้าตัดนะ ตัวนี้มันจะเป็นหน้าตัดนะครับ มันจะทำให้ตีแตกได้ง่ายกว่า แล้วมันก็ไม่ยุบเข้าไปในหน้าวาล์วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่น O-ring นะครับสำหรับคนที่เมื่อก่อนเนาะที่ผมทำมาเป็น รุ่นอัดซีเมนต์เหล็กก็ถามมาว่ามีแบบ O-ring ไหมตัวนี้ก็ทำมาแบบเผื่อเลยนะครับ ก็คือ ถ้าอยากใส่ O-ring ก็อัดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะเอาชัวร์ก็เอา O-ring ตัวในนี้นะครับ เอาออกไปหนึ่งวงนะครับ แล้วก็เอาซีเมนต์เหล็กท้ายรอบแล้วก็อัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ มันใส่ไม่ยากนะครับ มันจะยากตอนเติมลมครั้งแรกนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นวาล์วเก่าก็ขัดมันสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาจาระบีทานิดนึงก็อัดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้แกนมันนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าวาล์วมันก็จะมีรูลมขึ้นอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ มันก็จะมาถึงหัวแกนนี้เนาะ ก็สำหรับชุดโมตัวนี้นะครับ ก็มีถามกันมาเยอะเนาะว่าราคาเท่าไหร่ มันราคาอยู่ที่ตัวละ400นะครับ400ก็คือได้2อย่างนี้นะ บางคนถามว่าพี่มีสปริงไหมสปริงไม่มีนะครับ สปริงก็เอาในขวดชมพูแบบกดนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ขวดชมพูแบบกดแล้วก็ตัดแล้วก็ครีมบีบปลายหน่อย1ขวดได้ทำได้2อันเลยนะครับ จริงๆอยากจะแถมนะครับ แต่ว่าผมไล่แกะซะหมดแล้วเนาะแถวบ้านผมมันก็ไม่มีแล้วนะ แล้วผมก็ไม่ได้สั่งสปริงมาด้วยเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมขายเท่าที่มีแล้วกัน เท่ากับว่าชุดนี้400นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ก็ที่เพื่อนส่งมานะครับ ให้ผม เขาซื้อไปแล้วแล้วมันอัดลมไม่อยู่เนาะ อันนี้ผมก็เอามาอัดเทสไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ ก็วันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนดูก่อนนะครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะแกนวาล์วถามว่าตัดไหมก็เอาตามระยะเหมาะสมของค้อนนะครับแต่นี้ทำไปเผื่อนะครับเผื่อตัดเผื่อ บางคนไม่ตัดบางคนเจาะลูกค้อนไล่เป็นตัวหนอนก็แล้วแต่นะครับก็ทำเผื่อไปให้แล้วนะครับสำหรับแกนวาล์วเนาะตัวนี้เป็นแกนวาล์ว4 มิลนะครับ บางคนใส่แล้ว เขาบอกว่าต้องบดวาล์วบางคนบดวาล์วแล้วมันไม่อยู่ทำยังไงนะครับพอใส่ไปแล้วก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาตัวเนี้ยจับสว่านนะครับแล้วก็เอากระดาษทรายชุบน้ำลูบหน้ามันนิดนึงมันก็อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ปิดยากนะ มันก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับบางทีอ่ะมันเป็นรอยมีดกลึงอยู่นะครับมันไม่เรียบนะก็เอากระดาษทรายชุบน้ำขัดนิดเดียวมันก็อยู่แล้ว ถามว่าตัวนี้ลมปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ ถ้าเราขัดดีๆนะครับมัน100 200มันก็ปิดแล้วนะมันไม่ปิดยากนะสำหรับใครที่ว่าเอาไปใส่แล้ว ถ้าลมมัน เติมไป400-500แล้วมันไม่ปิดนะครับไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับถอดออกมาแล้วก็เอากระดาษทรายชุบน้ำลูบข้างหน้ามันนี้นะ จับสว่านแล้วก็ลูบหน้ามันนิดนึง200 300มันก็ปิดแล้วนะครับสำหรับชุดโมวาล์วเนาะมันไม่ได้ยากนะครับสำหรับใครที่ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วสร้างหรือว่าวาล์วตรงที่เป็นแกนแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปบดวาล์วเนาะไม่จำเป็นต้องไปใส่ไปแล้วแล้วก็ เอาสว่านมาจับตรงนี้แล้วก็หมุนนะ แบบนี้ช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้นะครับแต่มันก็ยากนะสู้เราถอดมา จับกระดาษทราย จับสว่านเอากระดาษทรายชุบน้ำลูบด้านหน้ามันเนี้ยมันจะง่ายกว่าที่เรามา ทำแบบนี้แล้วก็เอาสว่านจับแบบนี้เนาะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเทคนิคของคนอื่นเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเทคนิค มันไม่ได้เรียกเทคนิคนะ เท่าที่ผมทำมาถ้าเราถอดมาจับสว่านนะมันง่ายกว่าที่เราจะเอาไปปั่นนะ ผมไม่รู้มันเป็นเทคนิคหรือเปล่าแต่ว่าผมทำวิธีนี้มันปิดลมง่ายนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่ ใส่แล้วลมมันไม่ปิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วเยอรมันนะครับใส่ได้เฉพาะวาล์วเยอรมันรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรุ่นคอสั้นรุ่นหัวจั่วใส่ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะรูด้านในมันไม่เท่ากันนะ รูด้านในมันไม่เท่ากันมันก็ทำให้อัดไม่เข้านะครับ ตัวนี้มีขายไหมตัวนี้ก็มีนะครับตัวละ400นะถ้าใครหาอยู่ก็ทักมานะครับ จริงๆมันมีตัวหนึ่งเนาะตัวนี้มันจะเข้ากับตัวนี้ต่อเข้ากับหลอดนะครับแต่ถ้าบางคนใส่ถังสลิมนะครับก็ ซื้อแค่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ต่อถังสลิมได้เลยนะเพราะฝั่งนี้เกลียวมันจะเท่ากันหมดนะครับมันจะเป็น รู้สึกจะเป็น เกลียว M18 หรือเปล่า มันจะมี5/8 กับ M18 นะครับ ฝั่งนี้จะเท่ากันหมดผมจำสลับกันแล้วฝั่งนี้เท่ากันหมดฝั่งนี้จะต่างกันนะครับมี5/8 กับ M18 คูณ 1.5 นะก็ต้องขออภัยเนาะจำสลับกันแล้ว ก็ตัวนี้400นะรวมส่งตัวนี้ผมไม่ได้เอามาขายนะครับตัวกะโหลกวาล์วอ่ะ ผมขายแต่เฉพาะชุดโมนี้นะครับ กะโหลกวาล์วเคยถามแล้วนะครับผมเคยถามเนาะเฉพาะกะโหลกวาล์วเขาขาย มันเป็นมือหนึ่งนะเขาขาย350นะครับ มันจะได้เฉพาะกะโหลกวาล์วนะครับมันไม่มีเกจมันไม่มีตัวยันนี้นะครับผมก็เลยไม่รับมาขายนะผมมองว่าไปหาซื้อของเก่าดีกว่า มันจะประหยัดกว่าได้เยอะนะครับตามร้านขายของเก่าก็หัวไม่น่าจะเกิน150นะครับตัวนี้นะ ก็ได้ครบเลยนะถ้าตามร้านขายของเก่ามันจะมีตัวอุดด้วยมีเกจเดิมด้วยแต่เกจตัวนี้มันใช้ไม่ได้หรอกเกจเดิมเนาะเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเกจ 3,000 psi นะครับถ้าเราใส่ชุดโมเนาะมันสามารถเล่นลมที่ 3,000 ได้เลย ถ้าเกจเดิมมันแค่400นะครับมันก็ ใส่ไม่ได้เนาะอัดไปก็เกจพังนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาขายของเนาะ นี่นะครับชุดโมนะครับก็จะมีซุปเปอร์ลีนแถมไปให้เนาะเผื่ออัดแล้วขาดอัดแล้วย่นนะแต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือเอาตัวบนออกนะครับ ตัวขอบนะครับเอาซีเมนต์เหล็กทาแล้วก็อัดเข้าไปเลยแบบนี้ไม่รั่วไม่ซึมอยู่นานทนแน่นอนนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาขายของสักหนึ่งคลิปนะครับก็ใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับชุดโมวาวเยอรมันนะครับมีพร้อมส่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ